There's no combination.
สวัสดีค่ะ มนุษย์เราทุกคนล้วนเกิดมา ต้องฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆ นานา บ้างก็พบกับความสำเร็จ บ้างก็พบกับความล้มเหลว
และถ้าหากที่มีสิ่งใดทำให้เกิดพลังเกิดกำลังใจที่จะต่อสู้ปัญหานั้น คุณจะทำไหมคะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะพาท่านไปพบกับก้อนหินก้อนหนึ่งที่สามารถพลิกชีวิตของคนเราได้
ซึ่งก้อนหินก้อนนั้นก็อยู่ที่วัดสังกิจจธรรมวาสนี่แหละค่ะแต่ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ แต่มันอยู่บนยอดเขานู่นนะคะ
หินที่เราจะพาท่านผู้ชมไปดูนี้เดิมทีเป็นหินที่ขุดพบขณะกำลังก่อสร้างศาลาเพื่อปฏิบัติธรรมบนยอดเขา มีผู้นิมิตเห็นว่ามีเทพประจำอยู่ในหินก้อนนี้ จึงให้นามหินนี้ว่าหลวงพ่อศีลหินอธิษฐาน พวกเราต้องเดินทางขึ้นภูเขาด้วยบันไดที่ทางวัดและชาวบ้านสร้างไว้จำนวน 329 ขั้น ระหว่างทางเราสัมผัสได้ถึงความร่มรื่นของธรรมชาติ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ มองลงมาด้านล่าง เราพบกับหมู่บ้านของเราอยู่ไม่ไกล โอ้ ช่างสวยจริงๆ เราใช้เวลาในการเดินขึ้นมาชนิดเดินไปพักไปประมาณ 15 นาที จึงถึงบนยอดเขา
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้ยังไม่มีใครเดินขึ้นมาที่นี่เลยค่ะ เราพยายามมองหาหินที่ต้องการ มองไปรอบๆ ก็พบแต่เสาหินอัคนีที่ตั้งไว้ เป็นเขตของสงฆ์รายล้อมศาลา ที่มีองค์พระประธานขนาดใหญ่ เราจึงเข้าไปกราบขอพร และได้พบกับก้อนหินก้อนหนึ่ง มีป้ายบอกไว้ว่า หลวงพ่อศีล หินอธิษฐาน อยู่ทางซ้ายมือของเรา เราทั้งคู่ไม่รอช้า ลองอธิษฐานเสี่ยงทายทันที
วิธีการอธิษฐานก็ตั้งจิตอธิษฐาน ถ้าคำขอนั้นเป็นจริงก็ขอให้ยกหินนั้นขึ้น โดยส่วนใหญ่แล้ว ผู้ที่เข้ามาเสี่ยงทายก็มักจะประสบผลสำเร็จ แต่ก็มีบางส่วนที่ไม่สามารถยกหินก้อนนี้ขึ้นได้ ตอนแรกนะ ยกขึ้นมามันก็หนักๆ พอขึ้นมา พอยกขึ้นมามันก็เบา สงสัยว่าจะมีอุปสรรคนิดนึง หลวงพ่อศีลหินอธิษฐานก้อนนี้นับได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนมากมาย ที่ต่างเดินทางไกลมา เพื่อเสี่ยงทายขอพร ให้กระทำกิจใด ๆ ให้ผลสำเร็จลุล่วง แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่สามารถพลิกชีวิตของเราได้ นั่นก็คือการกระทำของเราหลังจากการเสี่ยงทายนั่นเองค่ะ